สวัสดีค่ะ ไปได้มาอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าเยลลี่โคล่าปอกเปลือกจ้าแบบนี้นะคะ เยลลี่โคล่าปอกเปลือกจ้า เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่าเยลลี่โคล่าปอกเปลือกเป็นยังไงเพื่อนๆจ๋า แกะก่อน ซื้อมาหลายอย่างที่ DIY ก็น่าสนใจเยอะแยะเลยนะคะ หอมโคล่าจังเลยเพื่อนๆจ๋าน้องก็จะเป็นตะมุตะมิ แม่ไม่แน่อ๋อเขาให้เราแกะปอกเปลือกแล้วเปลือกปอกอยู่แล้วแม่ไม่แน่ใจเอายังไงดีอะเพื่อนๆ อ๋อปอกเปลือกได้ น้องเป็นอย่างนี้เพื่อนๆอร่อย ปอกเปลือกหรือไม่ปอกเปลือกมีค่าเท่ากันเพื่อนๆก็รสโคล่าแต่อร่อย เหมือนแค่เราสนุกมากขึ้น อร่อยนะ เพื่อนๆดู อร่อยอ่ะ กินเล่นหนุบหนับเคี้ยวเพลิน